ในประเทศที่มีประชากรกว่า 1,400 ล้านคน การเดินทางคือหัวใจของการพัฒนาเศรษฐกิจ และหนึ่งในวัฒนธรรมที่เปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือ รถไฟความเร็วสูง CRH ของจีน จากความเร็วศูนย์สู่ผู้นำของโลก จีนเริ่มลงทุนในระบบรถไฟความเร็วสูงอย่างจริงจังช่วงต้นทศวรรษ 2000 ในตอนแรกเทคโนโลยีหลักมาจากประเทศที่มีประสบการณ์ เช่น ญี่ปุ่น เยอรมนี และฝรั่งเศส ก่อนที่วิศวกรจีนจะปรับปรุงและพัฒนาเป็นเทคโนโลยีของตนเอง และใช้ชื่อว่า CRH หรือ China Railway High-speed ในปี 2007 รถไฟความเร็วสูงชุดแรกเริ่มให้บริการ และ 15 ปีต่อมา จีนกลายเป็นประเทศที่มีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงยาวที่สุดในโลก มากกว่า 40,000 กิโลเมตร ครอบคลุมเมืองใหญ่เกือบทั้งหมด รถไฟ CRH ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงหลายด้าน 1. โครงสร้างรางพิเศษ ออกแบบมาให้เรียบ ตรง และมั่นคง ลดแรงสั่นสะเทือน 2. หัวรถไฟอากาศพลศาสตร์ เช่น CRH 380A และ CR400AF หรือฟู่ซิงที่มีรูปทรงเพื่อลดแรงต้านอากาศ 3. ระบบควบคุมอัตโนมัติ CTCS ตรวจสอบความเร็วและสภาพรางแบบเรียลไทม์ 4. โครงสร้างเบา ใช้วัสดุอลูมิเนียมผสม เพื่อทำให้หัวขบวนเบาแต่แข็งแรง รถไฟรุ่นใหม่อย่างฟู่ซิง สามารถทำความเร็วให้บริการ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทดสอบได้เกิน 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงทำให้การเดินทางรวดเร็วขึ้น แต่ยังประหยัดพลังงานและลดการปล่อยมลพิษ เมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยเครื่องบินในเส้นทางระยะกลาง เส้นทางหลักของ CRH ครอบคลุมเมืองสำคัญ เช่น ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจว อู่ฮั่น และเฉิงตู ยกตัวอย่างเช่น เส้นทางปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ ซึ่งมีระยะทางกว่า 1,300 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง 4 ชั่วโมงครึ่ง จากเดิมกว่า 10 ชั่วโมง หรือเส้นทางปักกิ่งกวางโจว ระยะทาง 2,200 กิโลเมตร ที่ใช้เวลาเพียง 8 ชั่วโมง ผลลัพธ์คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อขนาดกลางกลายเป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญ เพราะเดินทางไปศูนย์กลางได้อย่างรวดเร็ว การท่องเที่ยวเติบโต ผู้คนสามารถทำงานในเมืองใหญ่ แต่พักอาศัยในเมืองเล็กที่ค่าใช้จ่ายถูกกว่า ความปลอดภัยและมาตรฐาน ความเร็วสูงต้องมาพร้อมความปลอดภัยสูงสุด CRH ใช้ระบบตรวจสอบอัจฉริยะตลอดเวลา คือการตรวจสอบรางด้วยรถไฟเฉพาะทาง เซ็นเซอร์ที่วัดแรงสั่นสะเทือนและอุณหภูมิ ระบบหยุดฉุกเฉินที่สั่งงานได้อัตโนมัติในเสี้ยววินาที แม้ในช่วงแรกจะเคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ เช่น เหตุการณ์ที่เมืองเหวินโจว ปี 2011 แต่จีนได้ปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยครั้งใหญ่ ทำให้เครือข่าย CRH มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงต่ำมาก เมื่อเทียบกับปริมาณการเดินทางมหาศาล อนาคต จีนตั้งเป้าจะขยายเครือข่ายให้ครอบคลุมมากกว่า 50,000 กิโลเมตร ภายในปี 2035 และพัฒนารถไฟแม่เหล็กความเร็วสูง แมกเลฟ ที่วิ่งได้กว่า 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้จีนยังเริ่มส่งออกเทคโนโลยีไปยังหลายประเทศในเอเชียและยุโรป CRH จึงไม่ใช่เพียงระบบคมนาคมในประเทศ แต่เป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจและการทูตของจีน รถไฟความเร็วสูง CRH ไม่ใช่เพียงการเดินทางที่เร็วขึ้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เศรษฐกิจ และความทะเยอทะยานของประเทศจีน และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติการเดินทางที่เร็วยิ่งกว่าเดิมในอนาคต